สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน บทเฝ้าเดี่ยวเทศกาลเตรียมรับเสด็จวันที่ ยี่สิบสาม หัวข้อชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ผมจะนำพี่น้องอ่านพระวจนะของพระเจ้าในมาลาคีบทที่สามข้อหนึ่งถึงข้อห้าที่กล่าวว่าพระเจ้าจอมโยธาตรัสว่าดูเถิดเราส่งทูตของเราไปเพื่อตระเตรียมหนทางไว้ข้างหน้าเราและพระเจ้าผู้ซึ่งเจ้าแสวงหานั้นจะเสด็จมายังพระวิหารของพระองค์อย่างกระทันหันทูตแห่งพันธสัญญาผู้ซึ่งเจ้าพอใจนั้นดูเถิดท่านกำลังมาแล้วแต่ใครจะทนอยู่ได้ในวันที่ท่านมาและใครจะยืนมั่นอยู่ได้เมื่อท่านปรากฏตัวเพราะว่าท่านเป็นประดุจไฟถลุงแร่และประดุจสบู่ของช่างซักฟอกท่านจะนั่งลงอย่างช่างหลอมและช่างถลุงเงินและท่านจะชำระบุตรหลานของเลวีให้บริสุทธิ์และถลุงเขาอย่างถลุงทองคำและถลุงเงินจนกว่าเขาจะนำเครื่องบูชาอันถูกต้องถวายแด่พระเจ้าแล้วเครื่องบูชาของยูดาห์และเยรูซาเล็มจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าดังสมัยก่อนและดังในปีที่ล่วงแล้วมาพระเจ้าจอมโยธาตรัสว่าแล้วเราจะมาใกล้เจ้าเพื่อการพิพากษาเราจะเป็นพยานที่รวดเร็วที่กล่าวโทษนักวิทยาคมพวกผิดประเวณีผู้ที่สบถเท็จผู้ที่บีบบังคับลูกจ้างในเรื่องค่าจ้างและแม่ม่ายและลูกกำพร้าพ่อผู้ที่ผลักไสคนต่างด้าวให้ไปเสียและผู้ที่ไม่ยำเกรงเราโดยจะเน้นย้ำในมาลาคีบทที่สามข้อหนึ่งที่บอกว่าพระเจ้าจอมโยธาตรัสว่าดูเถิดเราส่งทูตของเราไปเพื่อตระเตรียมหนทางไว้ข้างหน้าเราและพระเจ้าผู้ซึ่งเจ้าแสวงหานั้นจะเสด็จมายังพระวิหารของพระองค์อย่างกระทันหันทูตแห่งพันธสัญญาผู้ซึ่งเจ้าพอใจนั้นดูเถิดท่านกำลังมาแล้ว การฟอกขาวหรือที่เรียกว่า bleaching ในเชิงวิทยาศาสตร์หมายถึงขั้นตอนของการทำลายสีหรือการทำให้วัตถุที่ถูกนำไปฟอกขาวมีสีเดิมลดลงจางลงเพื่อให้วัตถุนั้นขาวมากขึ้นโดยใช้สารฟอกขาวอันเป็นตัวการสำคัญที่ช่วยทำให้วัตถุนั้นมีความขาวสว่างมากขึ้นกว่าเดิมการฟอกขาวจึงเป็นปฏิกิริยาทางเคมีแต่เมื่อใดก็ตามที่พูดถึงการฟอกขาวในสังคมไทยแล้วคือสิ่งที่สามารถช่วยทำให้คนที่ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องพ้นจากความผิดนั้นได้นั่นเองและการฟอกขาวประการหนึ่งก็คือการสร้างภาพเพื่อเบี่ยงเบนประเด็นแล้วดึงดูดความสนใจของผู้คนไปในทิศทางอื่นจากทิศทางที่ผู้คนจับจ้องอยู่ซึ่งจะทำให้คนผิดไม่ถูกจับจ้องและไม่ถูกมองในสิ่งที่พวกเขาทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนานับประการไว้พระคัมภีร์ก็เช่นกัน พระคัมภีร์ตอนนี้กำลังกล่าวถึงการฟอกขาว แต่เป็นการฟอกขาวที่แตกต่างจากสิ่งที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้น เพราะเป็นการฟอกขาวที่มาจากพระเจ้า เป็นการชำระให้บริสุทธิ์ที่มาจากพระองค์ เพราะชาวยิวในสมัยของมาลาคีนั้นล้มเหลวที่จะเรียนรู้ถึงบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหวัง พวกเขาสงสัยในความยุติธรรมของพระเจ้า แม้แต่ในเรื่องที่เขาเป็นฝ่ายผิด เพราะพวกเขาไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าแต่เขายังสงสัยพระเจ้า พระองค์จึงตรัสแก่เขาว่าพวกเขาควรจะเปิดตัวเองเป็นพิเศษต่อกระบวนการชำระให้บริสุทธิ์ของพระเจ้าที่จะมาถึงพวกเขา และในฐานะที่พวกเขาเป็นลูกหลานเลวี หรือเป็นคนในเผ่าเลวี ซึ่งเป็นคนที่ใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้า เพราะเป็นผู้รับใช้พระเจ้า ดังนั้นควรจะเชื่อฟังแล้วก็ทำตามขั้นตอนการชำระให้บริสุทธิ์ของพระองค์ในกระบวนการถลุงโลหะก็เช่นกัน โลหะดิบจะถูกนำมาเผาไฟจนละลาย และสิ่งปนเปื้อนต่างๆจะถูกแยกออกอย่างเห็นได้ชัด มันจะถูกแยกออกจากโลหะ แล้วก็ลอยขึ้นมาบนพื้นผิว และในที่สุดก็จะถูกตักทิ้งไป ปล่อยให้เหลือไว้แต่โลหะบริสุทธิ์ ดังนั้นถ้าปราศจากความร้อนและการหลอมละลาย ก็ไม่มีวันที่จะได้โลหะบริสุทธิ์ จึงต้องมีความร้อนตามอุณหภูมิที่เหมาะสมและเมื่อสิ่งปนเปื้อนต่างๆถูกตักออกจากพื้นผิวแล้ว จะเหลือแต่ความบริสุทธิ์ และเงาสะท้อนของช่างหลอมก็จะปรากฏบนพื้นผิวที่เรียบ แล้วก็บริสุทธิ์ เมื่อวานเป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง เราได้จุดเทียนเล่มที่ สี่ คือเทียนสีแดง เทียนแห่งเบธเลเฮม เพื่อจะรำลึกถึงคำกล่าวของทูตสวรรค์ที่บอกว่าในวันนี้พระผู้ช่วยให้รอดของท่านทั้งหลายคือพระคริสต์เจ้ามาบังเกิดที่เมืองดาวิด ท่านจะได้พบพระกุมารนั้นพันพระอ้อมนอนอยู่ในรางหญ้า พระเยซูผู้ทั้งมาลาคีและยอห์นผู้ให้บัพติศมาเป็นผู้เตรียมทางไว้ให้ และสิ่งนี้ปรากฏในมาลาคีบทที่สามข้อหนึ่งที่ได้เน้นย้ำไปตอนต้นที่บอกว่าพระเจ้าจอมโยธาตรัสว่าดูเถิดเราส่งทูตของเราไปเพื่อตระเตรียมหนทางไว้ข้างหน้าเรา และพระเจ้าผู้ซึ่งเจ้าแสวงหานั้นจะเสด็จมายังพระวิหารของพระองค์อย่างกระทันหัน ทูตแห่งพันธสัญญาผู้ซึ่งเจ้าพอใจนั้นดูเถิดท่านกำลังมาแล้ว และนี่ก็หมายถึงองค์พระเยซูคริสต์พระเมสสิยาที่เสด็จมาตามคำพยากรณ์ที่ได้ถูกกล่าวไว้ กลับไปที่ผู้เชื่อในสมัยของมาลาคีในเวลานั้นเขาฉ้อโกงพระเจ้าในเรื่องของถวาย แต่เมื่อมาถึงพระคัมภีร์ใหม่ได้พูดถึงการถวายที่สมบูรณ์แบบ ก็โดยเริ่มต้นจากการถวายตัวขององค์พระเยซูคริสต์ที่ทรงลงมาบังเกิดในโลกมนุษย์ เป็นความแตกต่างที่เห็นได้ชัดในเรื่องของถวาย ของถวายที่บริสุทธิ์และสมบูรณ์แบบที่ทรง ลงมาบังเกิดในโลกมนุษย์ก็เพื่อจะชำระความบาปผิดของเราทั้งหลายที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงต่อพระองค์นำพาให้เราสามารถที่จะมีชีวิตใหม่และเริ่มต้นดำเนินชีวิตไปกับองค์พระผู้เป็นเจ้าได้เปาโลจึงวิงวอนของเราทั้งหลายไปด้วยเช่นเดียวกันในโรมบทที่สิบสองข้อหนึ่งบอกว่าให้เราถวายตัวแด่พระเจ้าเพื่อเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าและเราก็เห็นแบบอย่างนี้เกิดขึ้นกับองค์พระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงถ่อมพระทัยลงมาถวายชีวิตของพระองค์ก็เพื่อเราทั้งหลายดังนั้นเมื่อพระเจ้าอยากจะมีส่วนในชีวิตของเราอยากจะชำระชีวิตเราให้บริสุทธิ์โดยทางพระเยซูคริสต์ถ้าเรายอมพระฉายของพระเจ้าในชีวิตของเราก็จะปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆต่อคนที่อยู่รอบๆตัวเราและคริสต์มาสนี้ก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะเริ่มต้นมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเป็นต้นไปเพราะในโรมบทที่สิบสองข้อสองยังให้ข้อคิดไว้กับเราว่าอย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจและอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้าจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยมหัวข้ออธิษฐานสำหรับวันนี้ก็คือขอพระเจ้าช่วยให้เรามีชีวิตเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านับแต่วันนี้และในทุกๆวันอาเมน